สวัสดีครับผมพบกับผมครับช่องคม.นะเกษตรท้องถิ่นครับคลิปนี้ครับพาพี่น้องไปศึกษาเพื่อเป็นแนวทางให้เกษตรกรทุกท่านได้นำไปประกอบอาชีพครับผมติดตามครับรับชมภายในคลิปน้ำกันครับผม สวัสดีครับผมพิกัดผมยืนนะครับเด้อพี่น้องมันสระแดงตำบลตะท่องเนาะอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมารับชมนะครับสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะสำหรับมือใหม่นะครับเน้นว่าสำหรับมือใหม่ ซึ่งมีพี่น้องทักเข้ามาว่าแพะนี่เพิ่นไปขายหม่องใดเนาะครับเนาะ แล้วก็มีตลาดซื้อขายจริงบ่ คือถ้าเห็นแต่แพะบ่มันสร้างรายได้ได้จริงบ่นะครับ ซึ่งก็มื้อนี้สิมาไขปัญหาตรงนั้นเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ฮู้ล่ะเพิ่นยังได้ถามเข้ามาเนาะครับเนาะสวัสดีครับน้องนาเนียนครับผม นี่ครับน้องนาเนียน เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะตัวจริงนะครับ ซึ่งก็ เน้นย้ำว่าฟาร์มนี่เนาะฟาร์มทั่วไปไผมีความรู้ก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับแบ่งปันเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่แหละครับ เดี๋ยวสิพาลุยกับน้องเพิ่นว่า มื้อนี้สิจำแนกวิธีการเลือก สำหรับมือใหม่เนาะ เลือกแพะตัวเมีย ว่าเลือกจังใดควรนำเข้ามาจากโตเนาะตัวผู้เลือกจังใดเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงสำหรับมือใหม่ เพราะว่าน้องเพิ่นก็เชี่ยวชาญในการเลี้ยงแพะมานานเนาะ พี่น้องเฮาก็เลี้ยงทั่วไป พี่น้องเฮาอยู่ ต่างจังหวัด มี หม่องรับซื้อแพะรับซื้อหยังพร้อมเนาะเพิ่นพี่น้องยินว่าพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดอาชีพนี้มาก่อนเนาะครับอยู่ทางภาคกลางแถวนครปฐมแถวนี้บ่แถวภาคกลางมีเบิดทุก
แม่น ภาคกลางมีแทบทุกจังหวัดครับ
แทบทุกจังหวัดเนาะครับผมยืนยันครับผม นี่ล่ะดาเนียนยังจังหน่อยนี่ที่พื้นที่แถวนี้แต่ก่อนเขาเคยนำแพะมาเลี้ยงแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้แต่ว่าบาดนี้มันถึงฤดูกาลทำนา
แม่นครับการทำนา
พื้นที่แถวพี่น้องเห็นนะครับ แต่ก่อนจะเป็น ทุ่งนาว่างเปล่าบ่มีเขามีน้ำพี่น้องเฮา แม่นบ่
แม่นครับ
นี่ครับเพิ่นเริ่มหว่านเขามันก็จะ ปล่อยแพะออกมาหากินบ่ได้แล้ว
แม่นครับ
และสำหรับมือใหม่อาจสิเป็นกังวล เนาะ
ครับ
ว่าเมื่อถึงฤดูกาลนี้แล้ว เฮ็ดจังไดล่ะมันสิตันบ่ล่ะสิเลี้ยงแนวใดแม่นบ่แพะกินหยังได้แน่
ครับ
ลองแนะนำว่าแพะกินพืชได้เกือบทุกชนิดบ่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา
ทุกชนิดเลยเหรอครับ
เนาะ
แม่น
เกือบทุกชนิดนะครับผม นี่แหละครับสีน้องเพิ่นแนะนำเอานี่สมมุติว่าจังซี่เพิ่นกินบ่หญ้า
กินหมดครับ
กินหมดเนาะ
แม่นกินหมด
พวกหญ้าจังซี่เนาะ
ถอดมายาลาบก็กิน
ใส่
นี่ครับนี่ครับ
อ๋อเป็นแนวทางให้พี่น้องเกษตรกรรายใหม่ๆว่าแพะมันเลี้ยงง่ายจริงบ่เนาะครับ
กินหมดเลยครับ
กินหมดหญ้าจังซี่แห้งดีเนาะ
แม่น
นี่กินหมดครับเดี๋ยวจังสิดึงไปให้พี่น้องให้แพะกินให้เบิ่งก็ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
ว่าพืชนี่หญ้าชนิดหนึงที่แพะกิน
ครับ
นี่แหละครับโซนนี่แพะกินง่ายเลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะ
ครับ
ขนาดใบไม้แห้งบางอย่างเพิ่นก็ยังกินอยู่เด้มันแห้งเนาะ
แม่นครับบางอย่างกินครับ
อ่ะน้องเฮาย่างน้ำกันไปเรื่อยๆแหละครับผมนี่เป็นหนึ่งอย่างสิพาไปเบิ่งชนิดที่แพะกินประเภท ต้นพืชที่แพะกินเนาะเนี่ยเนาะ
ครับ
นี่เขาเห็นยาทั่วไปนี่บ่เหลือแม่นบ่ครับ
แม่นครับนำหมดครับ
กินเลี้ยงง่ายแต่ว่า ข้อจำกัดต่อไปสมัยต่อไปอาจจะปล่อยไว้เด้ แพะมันมีขีดจำกัดเนาะบางทีเพิ่นเทศหน้าเฮ็ดเกษตรหลายขึ้น
แม่น
มันจะมีช่วงถ้าเป็นยอดไผ่ที่มันกินบ่ครับ
กินครับยอดไผ่สดยอดไผ่แห้งกินครับ
กินนะนี่ก็ยืนยันว่ากินนะครับ
กินครับกิน
เดี๋ยวเขาจัง หักไปเนาะครับเนาะไผ่แห้งไผ่สดกินเบิดเป็นบ่ครับ
แม่นครับ
กินเบิดเนาะครับเนาะไผ่แห้งไผ่สด ที่ใดที่พืชกินได้ เนี่ยแนะนำไปเลยเด้อให้พี่น้องเขาเป็นความรู้ให้พี่น้องครับ นี่นะครับเด้อเกษตรกรหนุ่มผู้เลี้ยงแพะ ซึ่งให้ได้ก็ได้อยู่แล้วเดือนละ50,000โอ้ประมาณครับโทษปีละ50,000ถึง100,000 บาทเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่แหละครับรายได้เพิ่นเดี๋ยวตลาดสิบ่ฟังแล้วก็จำแนกสายพันธุ์แพะเนาะ
ครับ
เอามีพืชชนิดใดอีกเห็นเจ็บไปเลยนะครับเด้อ ให้พี่น้องเขาได้รับชมไปน้ำกันครับผม ต้นพืชจะแทบชุกชนิดนะครับ
จังที่กินหมดแล้วครับนี่
ทัวเธอเนาะแต่ว่ามันเป็นของพี่น้องเพิ่นนะครับจับต้องบ่ได้ครับเป็นแพงนะครับตัวนี้
แม่นเอา ต้นนี้กิน
ไม่ย่อมยินบ่ครับ
กินครับกิน
โอ้กันนะครับ
พอดีนึงแพ้มันก็ทายท้องแพ้น้ำมันครับ
เป็นยาเนาะ
เป็นยาครับ
ซึ่งจะว่าฟังอีกอย่างหนึ่ง สมัยก่อนสัตว์นี่บ่มีผู้เลี้ยงเด้เพิ่นอยู่ตามธรรมชาติ
แม่นครับ
เพิ่นอยู่ได้รอดมาได้จังไดแม่นบ่
แม่นครับ
ซึ่งก็คือกันครับเพิ่นก็เพิ่นกินพืชได้ทุกชนิดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แต่สมัยก่อนคนบ่ได้นำแพะมาเลี้ยง
ครับ
เพิ่นอยู่ตามภูเขาอยู่ตามป่าเพิ่นก็อาศัยกินพืชพวกนี้นะครับเราลองว่าบ่ตายครับเป็นวัฏจักรชีวิต
แม่น
ของเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่เป็นยาจากธรรมชาติเฮาจักหน่อยนะครับน้องนิดนึงเนาะโลกได้บ่ครับโทษนะครับรบกวนน้องมันครับ ปกติเพิ่นมาเพิ่นก็กินได้บ่สิเนาะ
แม่นครับ
มาเห็นบ่เหลือครับนี่เป็นยาตามธรรมชาตินะครับเด้อ พอข่าวๆพี่น้องรับชมครับ แต่ว่าเวลาพี่น้องเอาไปแพะกินก็ต้องเอาหลายกว่านี้เด้ครับ เนาะกันตามจำนวนแพะนี่แหละครับ
กัน
ไปเรื่อยๆ กินฮอดใบยุคงยุค่าก็กินบ่เนี่ย
กินหมดครับ
โอ้ครับผม ใบยุค่าก็กินนะครับเด้อเดี๋ยวจัง
ฮอด
สิ
ใบบักม่วงฮอดต้นผักอีหุ่มบ่กินครับ
เนาะแทบชนิด
ครับ
ไอ้หุ้มบ้านเท่านะครับเนาะ
แม่น
แล้วก็ดังผมนำเรียนแหละแต่ก่อนสัตว์แข่ง บ่ได้มีผู้ เลี้ยงพร้อมเพิ่นก็อยู่ได้ตามธรรมชาติ
แม่นครับ
นี่กินบ่ครับใบกระถินนรงค์กินบ่
กินครับ
กินคือกันนะครับเด้อน้องเพิ่นยืนยันว่ากินเอาจังน้อยครับผม เราจึงไปจำแนกเบิ่ง ครับผมงานไปทางผุนต้นกำลังกินผักกระถินผมอยู่ครับผมเอาผักกระถินมานำนะครับเพื่อจะให้พี่น้องเลยรับชมกัน ใบอ้งใบอ้อยนี่
กินหมดครับต้นกล้วยแห้งกินดีแล้วครับ
เนาะเอาเล็กน้อยเนี่ย
ครับเดี๋ยวไปเด็ดที่บ้านผมเลยครับ
นี่เป็นของเพิ่นพี่น้องเพิ่นเนาะครับเนาะ
ท่อนกล้วยก็กินครับ
เนาะเดี๋ยวจัง เบิ่งครับนี่เป็นผักกระถิน นี่ต้นยูคาบ่ครับแถวนี้
ถ้าดูได้
บ่มีบ่ของเรา
ข้างหลังครับ
อ๋อเดี๋ยวจังไปเอานะครับเนาะ ใบกล้วยตามนี้จะกินเนาะครับเนาะ
กิน
แต่ต้องเป็นของเจ้าของเนี่ยแหละครับพี่น้องเพราะ
ท่อนกล้วยก็กินครับใส่เพราะว่าผมจะใส่เครื่องสับออกไหมครับ มันมีเครื่องสับ
อ๋อต้องให้ละเอียดเนี่ยเนาะครับผม
แม่นครับท่อนหนึ่งก็กินได้หมดเป็นคอกนะครับ
แม่นว่าสบายเนาะ
สบายครับ
ลดต้นทุน
ท่อนเดียวแล้วต้นทุนนิดเดียวครับ
อ๋อผู้เลี้ยงแพะก็
ไปตัวละตัวล่างสิ
ต้นกล้วยก็ควรกินนะครับ
ครับต้นกล้วยซับเครื่องซับเป็นท่อน
บ่ต้องไปว่าเรื่องสารอาหารหรอกครับเพราะว่าเขาเป็นนักวิชาการเนาะ
แม่นครับ
เอาแค่ว่า จำลองว่าแพะเพิ่นตะกอน
เนี่ยเราคนมันไหล
กินนะครับร้อยกินสะของผมเลยครับนี่อ๋อ เดี๋ยวสิกินอยู่ดอกเย็นเย็นเพิ่นซื้ออย่างเนียน
เออ ขาวครับ
อีขาว
เป็นแพะแม่กกครับมัน
แม่ขาวแม่ขาว
ออกลูกมันจะสามตัวครับ
สารอาหาร ก็บ่ต้องไปคำนวณมากมายหรอกครับเนาะเขาบ่เป็นนักวิชาการเอาแค่ว่าฮู้ว่าเพิ่นกินล่ะครับ เพราะว่าแต่สมัยก่อนดังผมเรียนเนาะสัตว์เพิ่นก็อยู่รอดปลอดภัยมาได้ นี่แหละครับเดี๋ยวว่างก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวเอาให้เพิ่นเฮาสิไปจำแนกแพะให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ
ครับ พอดีผมย้ายไปคอกข้างหลังอีก
แพะบ่
แม่นครับย้ายไป
มีสองโซนเอาโซน
ต้นแหลกกันเนาะ
โซนแรกก่อนนะครับเด้อจำลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ซึ่งท่อนกล้วยก็กิน เนาะ ยืนยันว่ายังเลี้ยงง่ายอยู่เนี่ยเนาะ
ครับ
เลี้ยงง่ายครับผม ให้น้องเพิ่นไปจำแนกเนาะครับเนาะจำแนกสายพันธุ์ ให้เบิ่งว่า โทษนะครับจากมืดแน่ในคอกเดี๋ยวผมก็พวกฟางแห้งนี่ก็กินนะครับเด้อ
กินครับกิน
ตามหน้าเฮา ต่อฟางน้องแนะนำสำหรับเกษตรกรมือใหม่ๆการเลือกสายพันธุ์
การเลือกสายพันธุ์
ตัวเมียเนาะครับเนาะให้เบิ่งจังใดขอสังเกตเวลาไปซื้อเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับก็ได้ไปซื้อ
สิได้ฮู้ว่าควรเลือกจังใด
ก็แพ้มันก็เบิ่งบ่ยากนะครับ
อืม
ส่วนมากเขาสิเบิ่งนมเพิ่น
อืม
นมเพิ่นนี่บ่เหี่ยวบ่ย่านตึงๆแน่สำคัญครับ
จับบ่ได้ก็บ่เป็นหยังแนะนำ
แม่นครับแล้วก็ ส่งลักษณะแบบเบิ่ง พอเบิ่งตามสายตาเขาบ่เป็นตะแคะบ่เป็นตะน้อยเกินไปนะครับ
โอ้บ่แคะแกนบ่ตัวเล็กเกินไป
แม่นครับบ่แค่แขนแม่นครับ
สำคัญคือนมแม่นบ่อันอย่างหนึ่งองค์ประกอบอย่างหนึ่ง
นมแม่นครับ สำคัญแม่นครับ
ต้องจังใดก็
นมเพิ่นต้อง ตึงบ่เหี่ยวบ่ย่านรู้สึกให้ลูกสมบูรณ์ดีไหมครับ
โอ้เพราะว่าปัจจัยของแม่นี่ก็สำคัญเด้
นมแพะนี่ครับ
หาแม่สาวหลายก็เอาลูกบ่เป็น
แม่นครับลูกบ่เป็น
ควรจะเลือกที่หาเอาให้ชัวร์เอาตัวที่มันเคยมีลูกมาก่อน
ครับ แม่นครับมีอุปกรณ์แห่งดีครับ
เพิ่นจะเลี้ยงลูกได้ดีเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
แม่นบ่
แม่นครับ
เพราะว่าเอาแม่สาวหลายมันก็โอกาสเสี่ยง
โอกาสเสี่ยงครับ
แล้วเฮาสิฮู้จังไดว่า ถ้าเกิดว่าเลือกเขาก็ต้องไปเลือกฟาร์มที่ใหญ่แน่เพิ่นมีโตสายพันธุ์แม่ที่เคยให้ลูกดีๆแล้ว
แม่นครับ แม่นครับ
เพราะถ้าแม่สาวยังว่าฟังว่ามันเสี่ยงต่อการ เสี่ยงต่อการ ดูแลลูก
เวลาว่าเป็นเรื่องเทียเรื่องตัวเพิ่นแม่สาวใหม่เนี่ยผมก็เคยเจอเลยเพิ่นออกมาปั๊บ เฮานั่นขึ้นเฮาไปเห็นบ่ล่ะครับ ไอ้ที่นี่ ถุงลกถุงน้ำเพิ่นนั่น
โอ
ปิด้ปากไว้แม่เพิ่นบ่จักเคลียร์บ่จักเลียกินมันครับ
ประสบการณ์บ่มีเขาเอิ้นนี่ข้อควรระวังสำหรับ
แม่นครับ มันก็สิปิดดังลูกเพิ่นหายใจบ่ออก
มือใหม่เนาะครับเนาะแนะนำให้คันแม่นมีท้องเลยยืนยันว่าถ้ามีลูกในท้องแห้งดีเนาะการเลือกสายพันธุ์ตัวแม่เนาะ
ครับ แม่นครับมีลูกในท้อง แม่นครับ
ก็คือหนึ่งนมต้องตึงแน่
ตึงแม่นครับ
ขออภัยนะครับนมตึงแน่
ครับ
บ่เหี่ยวบ่ย่น
ครับ
สองสำหรับมือใหม่ก็คือเลือกสายพันธุ์แม่แพะที่เพิ่นเคยผ่านการมีลูกมาแล้ว
แม่นครับ
กับ อีกมันบ่มันนี่มันเบิ่งบ่ออกแม่นบ่
เบิ่งบ่ค่อยออกครับ
เบิ่งบ่ค่อยออกแม่นบ่
แม่นครับ
แก้ปัญหาก็คือหาฟาร์มที่มาตรฐาน
แม่นครับ
แล้วก็ ผู้มื้อนี้วงการแพทย์มีการตรวจสอบได้มั้งอุลตรา
ได้
ซาวด์ได้เด้เนาะ
ได้ครับได้
แม่นบ่
แม่นครับ
อุลตราซาวด์เบิ่งหรือ เอาจั่งซี้ไปเพราะถ้าฟาร์มมีใหญ่มาตรฐานเพิ่นก็บ่ค่อยตั๋วดอกเพราะว่าเพิ่นขายของของเพิ่นพวกนี้อยู่แล้ว
แม่นครับแม่น
เนาะ
แม่นครับ
โอกาส สังเกตก็คือทำเพิ่นมีลูกก็ท้องก็ใหญ่ออกแล้วเนาะเพศออกทั้งข้างแม่นบ่ซ้ายขวา
ครับ แม่นครับเฟดออก ครับนมเพิ่นสิไข่
แม่นบ่
แม่นนมสิไข่ขึ้นแม่นนมตึงนมไข่
นมตึงเนาะเขาเอิ้นเนาะนมตึงคล้ายๆนมห่าวนมหยัง
แม่นครับ
หนึ่งถ้าเพิ่นโตเพิ่นอ้วนๆถ้าเพิ่นว่ามีลูกสมมุติว่าผู้สิขายเฮาเนาะ
ครับ
ให้สังเกตสองให้เบิ่งนม
เบิ่ง เบิ่งนมครับ
แม่นบ่
แม่นครับนมตึงนมไข่
โอ
หาลางเทื่อเราไปพ้อแพะเป็นหมันจั่งซี้มันอ้วนก็จริงคือจั่งมันท้องที่จริงมันเราเบิ่งนมคันนมย
้ ยังแฟบั
งแฟบยังธรรมดาบ่แม่น
นั่นบ่แม่นเพราะมันอ้วนตามธรรมชาติ
มันอ้วนแม่นครับ
อ้าวนี่คือการเลือกตัวเมียคร่าวๆสำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ สนใจอย่างเดียวเบอร์โทรจังสิติดท้ายคลิปเอาตัวผู้ตัวผู้สายพันธุ์ตัวผู้
ครับ ตัวผู้บ่ครับ
เอาตัวใดก็ได้จำลองให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ นี่ก็ตัวผู้ก็เบิ่งลักษณะช่วงเพิ่นยาวเพิ่นหยังเนี่ยไหมครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่งาม
เบิ่งตัวใหญ่แม่นครับใหญ่งามสมบูรณ์เนี่ย
เอา นี่นะครับ
แต่นี่เพิ่นก็พอพันกงแล้วมันเฒ่าแล้ว นี่ครับกับอันลูกกันท่าเพิ่นเขาต้องเบิ่งให้มันครบสองหน่วยนะครับ
เอาหัวจังหน่อยนะครับเอาหัวจังหน่อย
แม่น ครับแม่นลูกกันท่าเพิ่น
ห้ามมีอันเดียวนะ
ทำเมียนเดียวแม่นครับ
ใครหำเพิ่นนี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
คันมีอันเดียวนี่ยาเด็ดขาด
ครับ
ห้ามซื้อเนาะ
สังเกตเบิ่งดีเลยครับคือลูกกันทะเพิ่นนี่แหละครับมันจะมีสองกัน
อ๋อห้ามนำก็มาเฮ็ดพอพันธุ์
ครับ แม่นครับ
ต้นโตก็มาหนึ่งต้นโตเฮาแนมแล้วเนาะสมมุติเฮาไปก็ต้องเบิ่งโตมาละก่อนบ่ล่ะ
ต้นโตแม่นครับ ครับ
เบิ่งแพะเบิ่งโตแล้วก็ สองเบิ่งว่าใครหำเพิ่นเนาะแม่นบ่ ลวนทะเนาะไอ้
ครับ นี่ครับคือจังเขาเรียกลักษณะสีมันสิงามขาวแพ้ขาวเพิ่นใหญ่
นั่นนะครับตัวนั้นเด้อ
นี่ครับนี่ครับ ก็อยากบอกพี่น้องว่า หนึ่งแพะเพิ่นดีอย่างหนึ่งนะครับเราบ่ต้องใส่ตัวผู้หลาย เพอตัวหนึ่งสามารถ คุ้มตัวแม่ได้ถึง50ตัวตัวผู้ตัวเดียวครับ
เพราะว่าบ่ต้องนำเข้าหลาย
แม่นเอาตัวผู้นำเข้าหลาย
50โต
ครับ
ถ้าสู้ว่ามือใหม่เนาะการซื้อนึงเลยให้เอาตัวแม่ที่มันเคยผ่านการมีลูก
ครับผม แม่นครับ
หรือมีท้องอยู่ยิ่งจะดีมันจะเป็นทางลัดเป็นกำลังใจเพราะว่าเฮา
แม่นครับ แม่นครับแม่นแม่นแท้เฮาไปซื้อแพะแม่ตัวนี้เคยมีประวัติออกลูกแฝดสองแฝดสามยังจะเป็นผลดีกับเฮาครับ
แม่นบ่
มันก็จะให้ลูกเฮาดก ครับ
สืบเบิ่งตามอันนี้เนาะ
แม่นครับตามประวัติเพิ่น
ต้องเบิ่ง แนะนำคร่าวๆพี่น้องรับชมใส่วิจารณญาณเนาะในการรับชมเบิ่งเอานี่แหละครับก็สายพันธุ์ตัวผู้ก็ดังที่น้องคนเลี้ยนเนาะ
ครับ
ครับผม ซึ่งรายได้ก็มีแน่นอนเดี๋ยวสุดท้ายเขายังสรุปเรื่องรายได้และหยังเนาะ
ครับผม
อีกข้อนึงทั้งพุ่นบ่
ของทางพุ่นครับ
หลายตัวบ่ครับทั้ง
ไอ้ใหญ่ไปประมาณ7ตัวครับ
เขาไปนำไปพุ่นไปนำปะ
ครับผม
เพิ่นมีอยู่สองคอกเนาะเพิ่นแยกเนาะ
ครับ
ต่อไปเขาไปตามเบิ่งคอกที่สองของน้องหมดครับก็เลี้ยงทั้งงัวทั้งหยังนะครับเด้อพิกัดนี่ผมก็มาทายหลายเที่ยวแล้วแต่มือเป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับแพะเนาะเนี่ยเนาะเอาไปพักอีหุ้มมันเป็นอย่างไร นี่แม่เนี่ย กินบ่ครับ ไปหุ้มก็กินนะครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทางหาพี่น้องเกษตรกรรุ่นใหม่ๆมือใหม่ๆเนาะ
ครับ
เห็นว่าเอาเวลาเลี้ยงสัตว์ประสบปัญหา แม้นว่าบ่ประสบปัญหาเกิดว่าเขาปล่อยไล่ทงก็ได้แต่ว่าเขาเห็นผักหยังเสียวไม่แพะกินได้แน่แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
เขาสิได้ฮู้ว่าเพิ่นกินหยังแน่ซึ่งก็ยืนยันว่าหลายชนิดแหละครับใบม่วงใบหยังกินเบิดนะครับเนาะ กินเรียบร้อยเบิดทุกอย่างครับ งัวเพิ่นก็มีแต่ตัวงามพี่น้องตามกันครับผม เดี๋ยวเรื่องตลาดเรื่องการขายจะแนะนำพูดละ คำสุดท้ายเนาะครับเนาะ หญ้าตามธรรมชาติที่เขาเลี้ยวเห็นแห้งดีเนาะเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
นี่ไหม นี่เนาะ
แม่นครับยาตามธรรมชาติ
นี่ครับ แต่ว่า หน้าฝนมันก็จะประสบปัญหาด้านนี่แหละเนาะครับเนาะ โอ้เพิ่นปล่อยใส่น้ำกวางเลยตัวนี้ครับ แม่นบ่
แม่น
เอานี่มาอีก
ครับ
คอกหนึ่ง เอาให้เพิ่นกินแล้วครับ
ครับนี่ครับ
เทละอย่างพะยุหุ่มก่อนนะครับเนาะ
อยู่ห้องก่อนครับ
เอาเทละอย่างเพิ่นมึงพะยุหุ่ม ครับผม กินเนาะครับเนาะเพิ่นก็กินของเพิ่นไป มันจำลองเหตุการณ์ธรรมชาติแต่ก่อนสัตว์เขาก็ปล่อยเพิ่นบ่ได้คนมาเลี้ยงเนาะเพิ่นก็อยู่ตามธรรมชาติอยู่ตาม
แม่นครับ
ไอ้ ภูเขาหรือตามป่าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพราะพวกนี้มันเป็นสัตว์ป่าเด้สมัยก่อนแม่นบ่ล่ะ คนเอาน้ำมาเลี้ยงแม่นบ่ล่ะมันจึงเป็นสัตว์เศรษฐกิจครับผม
แม่นครับ ต้นกฐินนะครับนี่ของมักเพิ่น
บัตรสองกฐินครับหนึ่งไปหุ้มเนาะ
ครับ
ไอ้กฐินครับผม กินนะครับเด้อ กินกระจิน ครับ ครับเอามาด้านพี่น้ำได้ครับ ลองทั้งสองตัวว่าได้กินอยู่ครับ ทั่วถึงเนาะครับเนาะ เอาลองกระมาหั่นกระถินเนาะครับเนาะใบพงใบไผ่ เอาใบไผ่เนาะครับเนาะ ใบไผ่ครับกินนะครับเด้อ ถ้าเพิ่นเขาปล่อยไปน้ำทงเพิ่นเรียนแนวเพิ่นก็กินคือกันเนาะ
แม่ครับกินครับ
เออเพิ่นก็เจ็บกินของเพิ่นเองแหละครับ
ก็ค่อยเล่มเพิ่นไปเรื่อยนะครับ
ถ้ายามนั้นเขาก็จะปล่อยเป็นฮอดค่ำเนี่ยไปต้อนฝูงเขาทีนึงเนาะ
แม่นครับ
ใบไผ่ก็กินนะครับเด้อเห็นบ่พี่น้อง ยอดไผ่ใบไผ่ครับ
ครับปล่อยบ่ถึงค่ำหรอกครับปล่อยเช้าแลง เช้าเลี้ยงประมาณชั่วโมงหนึ่งก็อิ่มแล้วเด้อครับ เลี้ยงง่ายครับ
เพราะมันเพิ่นเลี้ยมอาหารได้เร็วเนาะได้ดี
เร็วกินเร็วครับ
วางเลยครับวางเลยเอาจางขึ้นไปเรื่อยรวดเพราะ
ที่ผม
แห้งเพิ่นก็ยังกินอยู่นะครับวางไว้เพิ่นกินนี่ของเพิ่นเองนะครับฮอดยามกินเพิ่นกินของเพิ่น
นี่ครับนี่ครับใบบักยมนะครับ
ย่อมนะครับเด้อ
นี่กิน
กินครับผมนี่ควายกินว่างเลยครับว่างเลยเห็นนี่ดอกเพิ่นเห็นนี่ครับ เพิ่นก็กินนะครับเด้อพี่น้อง แล้วคอยแทะเลี่ยมกินไปของเพิ่นฟางแห้ง
เฟื่องก็กินครับเฟื่องกินง่าย
ฟางแห้งก็กินนะครับ นี่ละ ครับเดี๋ยวเขามาเอามุมนี้กันเลยครับบาดเขาสิ สาธยายเรื่องการ บาดมาเข้าสาระเรื่องว่ามีพี่น้องถามเขามาว่าเนาะครับเนาะ
ครับ
ไอ้ แพะนี่มันมีตลาดอยู่แถวภาคกลางบ่
ภาคกลางแล้วก็
เนี่ยพ่อผู้บ่จังหวัดใดเนี่ยของภาคกลาง
ไอ้ภาคกลางภาคอีสานก็มีครับ
โอ้อีสานอยู่แถวใด
อีสานกับอุบลครับหลักเลย
โอ้
ครับอุบล
ใหญ่ๆคืออยู่บนเนาะครับเนาะ
อุบลแม่นครับเพราะว่า
อยู่บน
มัน จะมีเปิดสมาคมเขาพอไปเข้ากลุ่มปั๊บเนี่ย แต่ละทุกครั้งที่เขาจะขายมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อแม่นบ่ครับเขาจะทักบอกมีแพะใครพร้อมขาย สมมุติบ้านนี้มี20ตัวบ้านนี้40ตัวก็ไปร่วมกันอยู่หม้องเดียว
โอ
ก็จะมีรถ
้
10ล้อรถ6ล้อมารับซื้อจังซี่เลยครับ
คล้ายๆลักษณะว่า
ครับ
ในกลุ่ม
แม่นครับมีกลุ่ม
เมื่อถึงเวลาขายกลุ่มก็จะแท็กบอกกันว่า
แม่นครับ
เขาสิขายแพะ <coughs> โทษครับฟาร์มตัวมีจักตัวพร้อมขายแล้วบอก
แม่นครับแม่น
กลุ่มจะร่วมกลุ่มกันแล้วก็จะโทรบอกศูนย์ใหญ่เพิ่น
ร่วมกลุ่มกัน แม่นครับ
ตลาดใหญ่เพิ่น
แม่นครับ
ให้มารับ
มารับซื้อ
เมื่อถึงเวลาต้องการขายแพะ แล้วอันนี้คือกลุ่มที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จมาแล้วเนาะแต่ว่าสำหรับมือใหม่เฮ็ดจังได๋สิได้ขายแพะมือเลี้ยงไปแล้ว
แม่น มือใหม่นี่ก็สิมีเข้าไปค้นใน Facebook ครับ
บ่
กลุ่มซื้อขายแพะทุกชนิด
อ๋อแล้วก็
ก็สิมีแบบลางคนแบบว่า อยากซื้อแพะบ่ฮู้ว่าสิซื้อแพะหม้องใดเราเข้าไปในกลุ่มซื้อขายแพะแม่นบ่ครับ
ครับ
เขาสิมีคนโพสต์ขายแล้วก็ ลางเทื่อแบบ ถามก็ถามว่าแบบพื้นที่ใกล้เคียงที่จังหวัดที่เราอยู่แม่นครับ
อืม
ก็สิว่าเขาว่าเขาต้องการแพะจักตัวจักตัวก็บอกเพิ่นไป
อืม
มันก็สิมาคอมเมนต์เราให้เราเลือกเบิ่งว่ามีราคานี้ตัวนี้
ครับ
จั่งซี้
อย่างสี่นะครับมีสองอย่างคือหนึ่งสำหรับผู้ที่เลี้ยงแพะ
ครับ
บ่มีแพะ ก็เข้าไปทักในกลุ่มนี้ได้
แม่นครับในกลุ่มนี้ได้ครับ
หลักกับผู้ที่ต้องเมื่อเลี้ยงไปแล้ว
ครับ
เกษตรกรผู้ที่ยังบ่เลี้ยงหรือเลี้ยงอยู่ถ้าบ่รู้จักหม่องขาย
ครับ
ก็คือทักเข้าไป
แม่นครับ
เฟซนี่คือกันกลุ่มนี้
แม่นครับกลุ่มนั้นครับ
ซึ่ง เริ่มแรกเรียนกับเองสั่นด้วยกัน
เฮ็ดจั่งซั้นครับเพราะสามารถโพสต์ขายได้
เพราะมันเป็นคู่มือมันยุคทันสมัยเนาะมันสามารถติดต่อสื่อสารกันได้
แม่นครับ ครับ
ครับ เมื่อเขาทักเข้าไปปั๊บเนาะ จำเป็นว่าต้องฟาร์มใหญ่ฟาร์มหยังบ่เพิ่นจึงมาซื้อเขา
บ่จำเป็นครับ
บ่จำเป็นเนาะแต่ว่าเขาพยายามจับกลุ่มกับหมู่ไว้ได้
แม่น จับกลุ่มแม่น
สมมติว่าผมผู้ไทยเนาะ
ครับ
กับน้อง เนาะแพะผมมีอยู่2ตัว
ครับ
เนียนจะขายแพะเนียนหลาย
ครับ
เนียนก็ทักมาบอกผมว่าจะขายบ่ของเจ้าสิขายบ่
ครับ
เขาก็ร่วมกลุ่มกัน
แม่นครับแม่น
แล้วก็ทักเข้าไปทาง ศูนย์ใหญ่เพิ่นตลาดใหญ่ที่เพิ่นซื้อนี่นะครับเด้อไขข้อสงสัย
คือแม่นตลาดแม่น
โท <coughs> ษครับมีคนคอมเมนต์ถามว่า
ครับ
เมื่อเลี้ยงแพะแล้วเนาะ
ครับ
ไปขายใส่เฮียนไทยนะแพะมันขายได้ดีอยู่บ่สินะครับเนาะซึ่ง เพิ่นก็บ่ฮู้ล่ะครับเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นถามก็ไขข้อสงสัย
ครับ ครับ
เนาะครับเนาะให้พี่น้องรับทราบได้สาระหนึ่งคือ แพะกินพืชหนึ่งแพะกินพืชหลายชนิดสาระมือเนาะตามตรงให้ตรงหน้าเมื่อถึงเวลา มันจะมีสองฤดูเนาะบ้านเฮาก็ทำนากับเกี่ยวข้าว
แม่นครับแม่น
เมื่อยาม ข้าวออกรวงออกหยังก็ปล่อยมันได้อีกเด้มันต้องถึงหน้าแล้งที่เพิ่นบ่เฮ็ดนาแม่นบ่ล่ะนี่หนึ่งก็จังซี่ล่ะ
แม่น
หรือถ้าปล่อยได้สมมุติว่าเฮาไปตามไร่ตามนาเนาะเฮาเห็นพืชชนิดนี้ แพะกินได้บ่เนาะสำหรับมือใหม่นะครับถ้ามือเก่าแล้วก็ ฟังไอ้หรือแนะนำเข้ามาได้เนาะครับเนาะนี่แหละครับ สองการเลือกสายพันธุ์ ตัวเมียก็ควร ถ้ารวบรัดเนี่ยก็คือเอาแพะที่มีลูกเคยผ่านการมีลูกหรือมีท้องอยู่
แม่นครับ
ก็ยิ่งดี
ยิ่งดีแม่นครับ
ครับ การนำเข้าว่าจัก3ตัวได้บ่ตัวแม่
ได้ครับผมเริ่มเลี้ยงแม่
เนาะเอามีท้องแน่มันจะขยายเร็วหน่อยตัวผู้หนึ่งก็ได้มั้ง
มีท้อง ตัวผู้ตัวเดียวก็พอครับ
หรือถ้ามันฟาร์มเขาใหญ่ขึ้นมาเพิ่มเป็น2
แม่น
เพราะตัวหนึ่งมันคุ้มฝูงใน50ตัว
แม่นครับ
โอ้นี่ครับคุ้มค่าดอกครับปีหนึ่งแพะก็ออกลูก2เทื่อ
แม่นครับลูกสองเทื่อ
ถ้าแม่อุดมสมบูรณ์เนี่ยแฝดเนาะครับเนาะ
แฝดสองแฝดสามมันแหละครับ
แฝด2 แฝด3ถ้าแม่ไม่อาจจะหนึ่งอยู่
หนึ่งอยู่แม่น
เนาะครับผมการเลือกสายพันธุ์ตัวผู้ก็คือเบิ่งลูกอัณฑะ
ลูกกันทะแม่น
เบิ่งโครงสร้าง
ครับ
ไข่หำให้มี2ไข่
ครับ
ห้ามขันหนึ่งนี่คือห้ามเกษตรกรนำเขามาเลี้ยง
แม่นครับ
แล้วครับ3ตลาดมีขายจริงบ่โอ้มีให้ซื้อให้ขายกินบ่นะครับเนาะเรียกหาซื้อพันธุ์แพะหม่องใด
ครับ ครับ
กระแทกเข้าไปในกลุ่มนี่แหละเนาะ
แม่นครับ
กลุ่มเขาเอิ้นกลุ่มอย่างเกินซื้อเต็มๆ
กลุ่มซื้อขายแพะครับ
กลุ่มซื้อขายแพะ
แม่นครับ
ยืนยันว่าภาคอีสานเนาะก็อยู่บน
อุบล มีอุบลศรีสะเกษอำนาจก็มีครับ
โอ
ตลาดแพะเขาเปิดก้ว้างครับซุมื้อ
เปิดกว้างเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
พยายามเขาพยายามค้นหาแหละครับ
ครับ
ค้นหาเบิ่งเนาะ
ครับ
แล้วแถวภาคกลางมันต้องเว้าถึงหลายอยู่แล้ว
แม่นครับหลายอยู่แล้วครับ
สิผมไปถ่ายถึงฟาร์มที่แบบว่าเพิ่นรับซื้อโดยตรงผมก็ไปไว้นะครับเพราะผมเป็นแค่ยูทูบเบอร์แถวบ้านเฮา
ครับ ครับ
ก็นำเสนอฟาร์มหน่อยๆวิถีชีวิตคลิปผมนำเสนอฟาร์มหน่อยๆเฮ็ดนำได้จริงนะครับเนาะการซื้อขายแบบว่าอยู่ข้ามเขตข้ามจังหวัดบ่ล่ะ
ครับ แม่นครับ
ก็นำเรียนว่าบ่สามารถ ไปถ่ายทำพี่น้องมาเบิ่งได้
ครับ
กลับมาให้พี่น้องเบิ่งได้ก็มีโอกาสกับบ่เนี่ยก็อาจจะไปถ่ายทำอยู่เนาะครับก็ขอโทษหลายๆครับที่นำภาพได้มาซ้ำนี้ แล้วก็การสร้างรายได้ต่อแพะนี่ก็ปีหนึ่งน้องเพิ่นก็ได้อยู่บางปีก็50,000 80,000ถึง100,000
ครับ
บาทมันจะมีช่วงพีคช่วงหยังเพิ่นอยู่เด้
ครับแล้ว ใช่ครับแล้วแต่จำนวนแพะ มันผลิตออกมาครับคือตามช่วง
เอาแนะนำเกษตรกรในไทยว่าควรบ่เลี้ยงแพะ
ครับก
ควรจะเลี้ยงบ่
็ ผู้มือใหม่อยากเลี้ยงนะครับเนาะผมว่าก็สมควรเลี้ยงครับเพราะว่า
อืม
มันเป็น เห็นเงินได้ไวไหมครับแพะว่าไง
ครับน้องเว้าไปเลยครับเดี๋ยวจะถ่ายแพะเพิ่นเบิ่งเนาะ
ให้โลก ให้โลกเขาคุ้มไหมครับ
อืม
แล้วก็สองเพิ่นกินง่ายกินบ่ยากบ่จุกจิกไหมครับแพะ
ครับ เนาะ
ครับแล้วก็ซื้อขายง่ายบ่ง่ายนะครับแพะอยู่เนี่ย ตลาดกำลังแล่นครับเปิดกว้าง
ตลาดเปิดกว้างนะครับเด้อหมายความว่า
แม่นครับ
บ่แม่น สิ่งใหม่ๆแล้วคุมื้อนี้เขาเอิ้นว่าสิ่งเปิดกว้างนะครับ
แม่นครับ แม่นครับสิ่งเปิดกว้าง
ยิ่งมีโลกโซเชียลเข้ามาซอยมีเฟซมีหยังเนาะครับเนาะ
ครับ
ทุกหน่วยงานก็ซอยก็ซ้ำผมมาไทยก็ซ้ำว่าซอยเกษตรกรนะครับ
เพราะว่า หนึ่งอยู่นี่ทางโรงแรมคนไทยกำลังฮิตกินแพะครับบอกไง
อ๋อ
ทางโรงแรมเขาต้องการเนื้อแพะบ่ว่าสิเป็นหม้องใด
อ่า
คือจังพี่น้องผมอยู่ทางนครปฐมเพิ่นก็เฮ็ดโรงงานขายแพะเนาะครับ
ครับ
มื้อนี้ก็ขายมื้อละ30ถึง50ตัวแล้วแต่ร้อยแล้วแต่ตามออเดอร์โรงแรมเขาสั่งนะครับ
โอ้ เครือญาติเฮาอยู่นครปฐม
แม่นครับเพิ่นขาย
เพิ่นก็ จึงจะเฮาขายกลุ่มในนครปฐมบ่หรืออุบล
ไอ้ขายอุบลในนครปฐมเนี่ยครับ
โอ้แล้วแต่จังหวะเนาะครับเนาะเนี่ย
จังหวะแม่นครับ กลับไป แล้วก็จะมีช่วงนี้มันติดโควิดนะครับปกติสิแพะสิแล่นดีกว่านี้สิเป็นเวียดนามต้องการแพะไหมครับ
อืมประเทศที่กินแพะ
แม่นครับเพราะว่าก่อนโควิดนี่เขามีพี่น้องทางศรีสะเกษเพิ่นก็เลี้ยงแพะนำกัน
อืม
เพิ่นก็ถามว่าเวียดนามต้องการโควตาแพะ4,000ตัว
อืม
เพิ่นก็มาถามนำยโสมีผู้ใดอยากขายก็มาร่วมกันจังซี่ช่วงหนึงนะครับ
โอ้
ผมก็ปล่อยเพิ่นไปยกไปประมาณ40-50ตัวอยู่ให้เพิ่นไป
อ่า นั่นแหละ
ครับ จังไดหมดโควิดนี่แฮ่งสิสำบายครับ
อ้าว
ทางประเทศต่างประเทศเพิ่นบ้านเขามารับแพะเข้าไป
เอา น้องก็ติดเบอร์โทรไว้จักหน่อยเนี่ย
ได้ครับผม
อ้าว
ครับไอ้ศูนย์
ยับไปพุ่นนิดหน่อยนะครับมันจึงเห็นแพะเฮานำเนาะ
ครับ
อ้าว เอาเลยครับ
ครับไอ้0611ครับ
อืม
547817ครับ
ทักเข้ามาได้ ยินดีครับแนะนำว่า
ครับ
หรือเพิ่นสนใจอยากขายแพะ
ก็ได้คือกัน
เฮาก็ขายให้ได้คือกัน
ครับ
ซื้อให้ได้
แม่นครับ
ทักเข้ามาเนาะ
ครับผม
หรือขัดซื้อให้บ่ได้เวลาเฮาขายอยากร่วมกลุ่มนำเพิ่นบ่
ครับ
คุณมีแพะอีกจักโตแม่นบ่สมมุติว่าผู้ทายนี่มี
ครับผม
เนี่ยก็ยินดีให้คำแนะนำว่าผมสิขายได้มื้อนี้เอาแพะมาขายบ่
แม่นครับ
บ่ได้ห่วงเนาะครับเนาะ
บ่ได้ห่วง
ให้พี่น้องมีรายได้นำกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งไขข้อสงสัยนะครับ
ครับ
หนึ่งแพะเลี้ยงง่ายโตไว
ครับ ครับ
กินพืชได้หลายชนิด
ครับผม
สอง การเลือกเนาะเพศ
ครับเลือกเพศ
เพศของแพะนะครับ
ครับ
ตัวผู้ตัวเมียควรเลือกยังไงนะครับควรเลือกจังใดนะครับเพื่อนำเขาเป็นสายพันธุ์สืบพันธุ์ต่อไป
ครับ
นะครับ สามการค้าการขายขายได้จริงมีจริงมีตลาดนะครับเด้อ แต่ว่าการที่ผมจะไปเจาะถึงตลาด ก็เกินความสามารถเนาะครับเนาะต่อไปอนาคตบ่แน่แหละครับก็อาจหามีโอกาสจะไปเนาะครับตอนอยู่ข้ามเขตข้ามจังหวัด ผมก็ทายได้แค่ท้องถิ่นเจ้าของ
แม่น
เอามื้อนี้ครับขอบคุณน้องนาเนียนนะครับเด้อครับผมให้คำแนะนำถือว่าให้คำแนะนำดีๆนะครับ
ครับผม
แก่เกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่ คิด เลี้ยงแพะหรือมีแพะอยู่
ครับ
บางคนเลี้ยงไว้ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิมีตลาดขายไสก็มีคือกันครับเนาะบางคนคิดว่าเลี้ยงเอาไปเลี้ยงแล้วไปขายไสนี่ก็มีคือกันเนาะครับเนาะใครขอสงสัยครับได้ความรู้หลายๆครับในคลิปนี้ เอาคลิปนี้ครับก็ ฝากเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้เกษตรกรหนุ่มเฮาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้ความรู้หลายคลิปนะครับบ่แม่นถือว่ามานี่ครับถือว่าให้ความร่วมมือให้การแนะนำกันเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่ได้ว่ามีเอาวิชามาอวดหรือจังใดเนาะครับไผเก่งกว่าก็แนะนำเข้ามาในคลิปแต่ในเชิงสร้างสรรค์นะครับในเชิงสร้างสรรค์เนาะครับเนาะให้พี่น้องเขาทุกคนได้เป็นแนวทาง
ครับผม ก็ ครับ
ครับติเพื่อก่อ ยอเพื่อสร้างสรรค์เนาะครับเนาะ
ครับผู้ใดมีความรู้ก็เราก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ก็แลกเปลี่ยนกันครับบ่จำเป็นต้องมา
แม่นครับ
ในแง่ลบนะครับ เป็นแบบว่าซอยกันซะให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้มีรายได้นะครับเนาะ
แม่น ครับผม
เอาคลิปนี้ครับชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้ผู้เพิ่นเฮ็ดฟาร์มให้สละเวลาด้วยครับเพิ่นก็สละเวลามาอยู่พบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ